แล้วก็ มีผู้เล่นที่ค่อนข้างมีทักษะที่สูง ซึ่ง ซึ่งเราคงต้องมีสมาธิใครใครได้รับโอกาสลงเล่นเนี่ยคงต้องต้องทำเต็มที่แล้วก็ มีสมาธิเกมมาก
โค้ชความพร้อมของ
ครับทุกคนก็พร้อมครับทุกคนพร้อมไม่ไม่มีใครได้มีอาการบาดเจ็บ แล้วก็ ทุกคนก็เต็มที่ในเกมวันพรุ่งนี้
ครับการได้ดวลกับจีนนี่มีผลระดับโลก
คือเขาเคยพาอิตาลีเป็นเป็นแชมป์โลกนะครับผมซึ่งซึ่งก็ไม่ง่ายแน่นอนครับผมซึ่งเขาคงมีแทคติกที่ที่หลากหลายครับผมยังไงก็อย่างที่บอกว่าเราก็ต้องมีสมาธิแล้วก็ เตรียมตัวเองเตรียมรับมือกับกับสิ่งที่จะเจอในสถานการณ์ข้างหน้า
ตั้งเป้ายังไงบ้างกับเกม
คือแน่นอนอยู่แล้วว่าเวลาเวลาลงแข่งเราเราก็อยากที่จะจะชนะอยู่แล้วครับผมซึ่งซึ่งครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้เล่น ที่ราชมังคลาก็ที่ประเทศไทยซึ่ง พวกเราก็ต้องการที่จะเล่นต่อหน้าแฟนบอลแล้วก็มอบความสุขให้แฟนบอลทุกคนซึ่งยังไงก็ฝากขอกำลังใจจากแฟนบอลทุกคนให้ให้เขาให้เข้ามาเชียร์กับเราเยอะครับซึ่ง พวกเราก็จะเต็มที่แล้วก็หวังว่าจะเก็บชัยชนะให้ได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เบิร์ด